ปัญญาของแม่นมมุอายลาว มหาเทวีตรัสกับสมิงมราหูว่า เราจะแต่งกองทัพให้เจ้ายกไปจับพระยาน้อย เจ้าจะว่าอย่างไร สมิงมราหูทัดทานว่า พระยาน้อยก็มีหนังสือมาแล้วว่า ถึงเดือนเก้าให้มุอายลาวไปรับมา ก็จำจะให้มุอายลาวถือหนังสือไปฟังดูก่อน ถ้าพระยาน้อยไม่มาดังสัญญาแล้วจึงค่อยยกกองทัพไป บัดนี้ก็เป็นเดือนเก้า ตกลงมาข้างแรมแล้ว ขอให้ส่งมุอายลาวไปรับเถิด มหาเทวีก็เห็นด้วย แต่งหนังสือเสร็จก็สั่งให้มุอายลาวเดินทางไปตะเกิงเพื่อรับพระยาน้อย ก่อนเดินทางไป มุอายลาวไปหาตะละแม่เท้าทูลว่า มหาเทวีใช้ให้ข้าพเจ้าไปเชิญเสด็จพระยาน้อย พระแม่เจ้าจะฝากสิ่งใดไปบ้าง ฝ่ายตะละแม่เท้าทราบข่าวว่าพระยาน้อยได้เหมยมณิกรูปงามมาไว้ ก็มีความหึงหวง ก็ว่า แม่จะไปก็ดีแล้ว ข้าจะฝากของสองสิ่ง คือ หม้อน้ำมันกับลูกช่างตาชูไปด้วย ซึ่งตะละแม่เท้าฝากสิ่งของทั้งสองนี้เพื่อแกล้งทำกระทบให้สมกับความแค้น ใช่ว่าสิ่งของที่ดีกว่านี้จะไม่มี แล้วสั่งนางมุอายลาว่า แม่โปรดช่วยทูลฝ่าพระบาทให้ทราบด้วยว่า ข้าพเจ้าทาสีเก่าเป็นคนจน มีความกตัญญู ระลึกถึงพระเดชพระคุณอยู่ทุกเช้าค่ำ จึงจัดของทั้งสองนี้ฝากมาถวายตามประสายาก ครั้นจะหาของดีๆก็เป็นคนขัดสน ไม่มั่งมีเหมือนหม่อมแม่ชาวเมืองตะเกิงเขา จึงไม่มีของดีๆมาทูลถวาย อันของสองสิ่งนี้เป็นของต่ำ ถึงจะไม่ทรงโปรดใยดีแล้วก็ตามพระทัยเถิด แต่ขอให้ได้ทรงเห็นถึงความสวามิภักดิ์ของข้าพเจ้าว่า ทาสีเก่านี้มีความซื่อสัตย์กตัญญูมากมาแต่เดิม ถึงยากจนก็ยังอุตส่าห์ฝากของมาถวายได้ มุอายลาวได้ฟังก็ยิ้มอยู่ ไม่ได้พูดอะไร ด้วยรู้อยู่แก่ใจว่ามีความหึงหวงแง่งอน แล้วลามาทูลความแก่มหาเทวี มหาเทวีก็ทรงพระสวนตรัสว่า ตะละแม่เท้าทำดังนี้ เป็นการประชดหึงหวง เป็นธรรมดาผัวเมีย แล้วถามมุอายลาวว่า ที่ตะละแม่เท้าทำดังนี้ เจ้ารู้ในเล่ห์กลความคิดของนางหรือไม่ มุอายลาวก็รู้อยู่ แต่ทูลว่ามิได้ทราบ มหาเทวีจึงว่า ซึ่งตะละแม่เท้าฝากน้ำมันไปให้นั้น คือ จะให้พระยาน้อยคิดเห็นว่า น้ำมันนั้นธรรมดาใช้สำหรับจุดตามประทีปให้สว่างรุ่งเรือง พระยาน้อยและตะละแม่เท้านั้น เกิดในขัตติยตระกูล มียศศักดิ์อันรุ่งเรือง ตะละแม่เท้านั้นเปรียบเหมือนแสงประทีปอันสว่างสุขใส เหมยมนิกนั้น ชาติไพร่สกุลต่ำ เปรียบเสมือนที่มืด ซึ่งพระยาน้อยเอาเหมยมนิกมาชุบเลี้ยงนั้น เปรียบเหมือนอยู่ด้วยกันในที่มืด หาแสงสว่างไม่ ให้พระยาน้อยคิดถึงที่อันสว่างรุ่งเรือง คือตัวตะละแม่เท้า ผู้เพื่อนยากอย่าได้หลงลืม เห็นแสงประทีปเมื่อใดก็ให้คิดถึงกันเมื่อนั้น แลลูกช่างตาชูนั้นก็คือ จะให้เห็นว่าตะละแม่เท้าทุกวันนี้ มีความรักใคร่ซื่อสัตย์อยู่ต่อพระยาน้อย เปรียบประดุจตาชูเป็นของเที่ยง ให้พระยาน้อยมีความรักใคร่ซื่อสัตย์ต่อตะละแม่เท้าเหมือนตราชูบ้าง อย่ามีสองสามให้มากไป เขาทำปริศนาให้กันดังนี้ แล้วมหาเทวีก็ฝากผ้าห่มไปให้พระยาน้อยผืนหนึ่ง แล้วสั่งความไปอีกล้วนแต่ความดี หวังมิให้พระยาน้อยเคลือบแคลง แล้วมุอายลาวก็ทูลลามหาเทวี มาขึ้นช้างพังไปกับบ่าวหญิงชายเป็นอันมาก ถึงด่านเมืองตะเกิง ชาวด่านก็คุมตัวไว้ แล้วบอกเข้าไปในเมือง พระยาน้อยได้แจ้งก็ดีพระทัยนัก ให้พ่อมอญไปรับเข้ามา เมื่อแม่นมมุอายลาวมาถึง พระยาน้อยเสด็จออกไปต้อนรับ อัญเชิญให้นั่งในที่อันควร กระทำความเคารพ ถามถึงสุขและทุกข์กันตามความคุ้นเคยว่า ทุกวันนี้แม่เป็นสุขในกายและจิตอยู่หรือประการใด มุอายลาวตอบว่า ตั้งแต่พระองค์เสด็จมาอยู่เมืองตะเกิงนี้ ข้าพเจ้าหามีความสุขไม่ ทุกวันนี้พระองค์ยังคงเจริญสุขอยู่หรือ พระยาน้อยตอบว่า ข้าพเจ้าทุกวันนี้มีความสุขแต่ตอนหลับ ถ้าตื่นอยู่ก็หาความสุขมิได้ มุอายลาวได้ฟังก็สงสาร จึงส่งหนังสือกับผ้าห่ม ซึ่งมหาเทวีฝากมานั้น ถวายแก่พระยาน้อย แล้วเอาหม้อน้ำมันกับลูกช่างตราชู ซึ่งตะละแม่เท้าฝากมา ถวายต่อทีหลัง ซึ่งถ้อยคำที่ตะละแม่เท้าฝากมานั้น มุอายลาวเป็นคนมีปัญญา หาทูลไม่ กลัวจะบาดหมางสะเทือนไปถึงเหมยมนิก พระยาน้อยทอดพระเนตรของสองสิ่ง แล้วก็ทรงพระสวน ด้วยรู้ว่าตะละแม่เท้าฝากของทำปริศนามาดังนี้ เป็นประเพณีหึงหวงตามวิสัยคนแง่งอน ทรงคำนึงถึงตะละแม่เท้าด้วยเป็นคู่ยาก แต่ไม่อาจออกพระโอษฐ์ได้ เกรงคนทั้งปวงจะหัวเราะดูหมิ่น จึงสั่งให้เอาหม้อน้ำมันกับลูกช่างตราชูไปให้เหมยมนิกดู เหมยมนิกมิได้ล่วงรู้ในความคิดของตะละแม่เท้า ก็มิได้ว่าประการใด แล้วพระยาน้อยก็ฉีกผนึกหนังสือออกทรงอ่าน ความในหนังสือว่า สมเด็จพระเจ้าป้า พระมหาเทวี แจ้งความมายังพระยาน้อยผู้หลาน ด้วยพระราชบิดาทรงพระโกรธแก่หลานแต่ก่อนนั้น ป้าช่วยเพชรทูล บัดนี้พระองค์หายพระโกรธเป็นปกติแล้ว ทุกวันนี้มีพระกรุณาตั้งพระทัยคอยหลานว่าเมื่อไรจะมา ทรงตรัสถามป้าอยู่เนืองๆมิได้ขาด ได้ทอดพระเนตรเห็นตะละแม่เท้าและพ่อลาวแก่นท้าว ขึ้นมาเฝ้าแล้วก็น้ำพระเนตรตก หลานเราอย่าได้กลัวเกรงสิ่งใดเลย อันหนึ่ง ข้าของป้ากับข้าของหลาน ซึ่งวิวาทฆ่าฟันกันนั้น ก็เป็นเวรของเขากระทำมาแต่ก่อน เคยฆ่าฟันล้างผลาญกันมาจึงเป็นดังนี้ ป้าหาโกรธไม่ อย่าสงสัยเลย ให้หลานเร่งกลับคืนมาเถิด พระยาน้อยแจ้งความในหนังสือก็รู้ว่าเป็นคำลวง จึงตรัสกับมุอายลาว่า แม่ได้อุปถัมภ์เลี้ยงดูข้ามาจนใหญ่ถึงเพียงนี้ คุณของแม่มากนัก หาที่จะอุปมาได้ ข้าคิดอยู่เสมอว่าชีวิตของข้าขึ้นอยู่กับแม่ แต่บัดนี้แม่จะเอาชีวิตข้าหรือ หรือจะให้ข้ามีชีวิตอยู่ต่อไป มุอายลาวได้ฟังก็น้ำตาไหล จะทูลแจ้งเหตุทั้งปวง ก็เห็นมีคนอยู่มากในที่นั้น จึงทำอุบายแลดูซ้ายขวา หวังจะให้พระยาน้อยพาเข้าไปในห้อง พ้นจากผู้คนทั้งปวง พระยาน้อยก็ทราบในกิริยานั้น จึงแกล้งตรัสว่า ซึ่งข้ามาอยู่ณตะเกิงนี้ยากจนนัก ทั้งเงินทองผ้าพันนุ่งห่ม เครื่องกินอยู่ใช้สอยก็ไม่มี ถ้าแม่ไม่เชื่อก็จงเข้าไปดูในเรือนเถิด พระยาน้อยก็พามุอายลาวเข้าไปในห้อง ครั้นได้อยู่เฉพาะสองคนแล้ว มุอายลาวก็ทูลพระยาน้อยว่า ซึ่งมหาเทวีมีหนังสือมานี้เป็นกลลวง พระองค์อย่าได้เชื่อ บัดนี้เขามีหนังสือแอบส่งไปยังเมืองขึ้นทั้งปวง ให้ยกกองทัพมาจัดการกับพระองค์ พระยาน้อยได้ฟังก็แค้นพระทัย บ่ายพักไปทางองค์พระบรมธาตุ ถวายนมัสการ แล้วหันมาประนมหัตถ์แก่มุอายลาว แม่นมผู้มีพระคุณ ตรัสว่า มหาเทวีและสมิงมราหูเป็นคนพาล หาสัตว์มิได้ คิดทำร้ายข้าพเจ้า ขอให้พ่ายแพ้แก่ข้าพเจ้าเถิด แล้วมุอายลาวก็เอาแผนการของตน ทูลแก่พระยาน้อยว่า พวกเขามีหนังสือไปถึงสมิงพระตบะเจ้าเมืองมอตมะ และสมิงเลิกพระเจ้าเมืองมองมะละ ให้ยกกองทัพมาพะโค บรรจบกับกองทัพของสมิงมราหู และกองทัพสมิงชีพราย เมื่อพร้อมเพรียงแล้ว จะให้สมิงมราหูเป็นแม่ทัพใหญ่ ยกมาตีตะเกิง ข้าพเจ้าเห็นว่าถ้าเขาพร้อมกันแล้วจะมีกำลังมากนัก ฝ่ายพระองค์กำลังน้อยเห็นจะเสียที ข้าพเจ้าคิดการผ่อนปรนไว้ เห็นพอจะเอาชัยชนะได้ ขอให้พระองค์แต่งเครื่องบรรณาการ มีหนังสือไปอ่อนน้อมต่อสมิงพระตบะและสมิงเลิกพระ ให้งดกองทัพไว้ ฝ่ายกองทัพพระโคสองกองทัพนั้น ทางสมิงชีพรายก็เข้าข้างพระองค์อยู่ ดังนั้นหากจะทำการแต่กองทัพสมิงมราหู แต่เพียงกองทัพเดียว พระองค์คงได้ชัยชนะ พระยาน้อยเห็นชอบด้วย ตรัสสรรเสริญมุอายลาว่า แม่นี้เป็นสตรีก็แต่ตัว แต่ปัญญาความคิดเปรียบดังบุรุษ รู้คิดคาดการที่ได้ที่เสีย ที่ได้สั่งสอนข้าทั้งนี้ดีแล้ว ข้าขอบคุณแม่นัก จะกระทำตามคำแม่ว่าทุกประการ แล้วตรัสถามมุอายลาว่า ข้าจะตอบมหาเทวีเป็นหนังสือ หรือจะสั่งไปแต่ปากเปล่าดี มุอายลาวตอบว่า อย่างไรก็ได้เหมือนกัน พระยาน้อยจึงให้จัดทองคำห้าชั่งไปถวายมหาเทวี แล้วสั่งมุอายลาวว่า แม่จงทูลมหาเทวีเถิดว่า ข้าจะไปในเดือนเก้านี้ แต่ยังจัดข้าวของจะไปถวายสมเด็จพระราชบิดาและพระเจ้าป้าอยู่ และจงบอกแก่ตะละแม่เท้าด้วยว่า ข้ามาอยู่เมืองตะเกิงนี้ เป็นผู้ชายขัดสน หามีที่กินไม่ ได้อาศัยแต่แม่ค้า จึงค่อยคลายรำคาญ อันหนึ่ง ซึ่งได้ฝากของสองสิ่งมาให้นั้น ก็ขอบคุณเป็นที่สุด มุอายลาวยิ้ม ทูลว่า ข้าพเจ้าขอลาพระองค์ไปก่อนแล้ว ขอพระองค์จงเร่งทำการเถิด พระยาน้อยรับคำแล้วเสด็จตามลงมาส่งด้วยความเคารพ มุอายลาวก็ขึ้นช้างพังกลับไปพระโค ครั้นถึงพระโคก็เข้าเฝ้ามหาเทวี เอาทองห้าชั่งถวาย ทูลว่าพระยาน้อยถวายมายังพระแม่เจ้า มหาเทวีตรัสถามว่า พญาน้อยจะมาหรือไม่ มุอายลาวทูลอำพรางตามคำพระยาน้อยว่า จะมาแต่ขอผลัดจัดข้าวของอยู่ก่อน ยังไม่ได้กำหนดวันจะมา แต่มาแน่ในเดือนเก้านี้ แล้วมุอายลาวก็ถวายบังคมลามหาตะละแม่เท้า ทูลแต่ที่ดีๆว่า พระยาน้อยสั่งมาว่า ให้ตะละแม่เท้าจงอยู่ดี อย่าด่าตีพ่อลาวแก่นท้าว ไม่ช้าก็จะได้กลับมาเห็นหน้ากัน ซึ่งอยู่ณเมืองตะเกิงนั้นก็เป็นสุขอยู่ หาประชวรพระโรคสิ่งใดไม่ อย่าให้ตะละแม่เท้าเป็นทุกข์ถึงเลย แต่ถ้อยคำที่พระยาน้อยกล่าวเปรียบเปรยเชิงสังวาสนั้น มุอายลาวไม่ได้ทูลให้ทราบ เกรงตะละแม่เท้าจะมีความหึงหวงกำเริบหนักขึ้น